ท้าพิสูจน์ Rode Wireless Micro เอาอยู่ไหม นี่คือ Wireless รุ่นใหม่ Rode Wireless Micro ใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Lightning และ Type C ไมโครโฟนในตัวพร้อมฟีเจอร์ Automatic Pairing ใช้งานได้สูงสุด สิบแปด ชั่วโมง รวมเคสชาร์จ ขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบามาก มาพร้อมกับ Furry Windshield เพื่อให้เสียงที่คมชัดเมื่อมีลมแรง Wireless Micro มีให้เลือก สอง สีทั้งขาวและดำ ไม่ว่าจะเป็น Lightning หรือ Type C ก็ลองไปเลือกกันนะ Location แรกที่โล่งไม่มีสิ่งกีดขวางไปดูกัน
โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะ ไอก็ยืนอยู่ที่ระยะ ห้าสิบ เมตร ห่างจากตัวรับสัญญาณ
เป็นไงคะ เสียงยังชัดอยู่ไหม เดี๋ยวเราไปดูระยะที่สอง หนึ่งร้อย เมตรกันเลยค่ะ
ไอก็กำลังเดินไปที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตร กำลังหันหลังให้กับตัวรับสัญญาณอยู่ อาจจะมีเสียงกระตุกบ้าง ตอนนี้นะคะ ไอก็ยืนอยู่ในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ โดยประมาณ แล้วก็กำลังหันหลังให้กับตัวรับสัญญาณอยู่ด้วย เทียบกับหันหน้าอยู่ตรงกับระยะสัญญาณเลย กำลังโบกมืออยู่ทุกคนเห็นไอไหม ไปเดินกลับกัน ตอนนี้มีรถบังนิดหน่อย แต่คิดว่าสัญญาณน่าจะรอดอยู่นะ เดินมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรแล้วล่ะ กำลังเดินกลับไปเสียงน่าจะยังชัดเป๊ะอยู่
เหมือนเดิม เพราะว่าหันหน้าแบบตรงๆเลย
Location แรกก็ประมาณนี้ location ต่อไปจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย Location ที่สอง อยู่ริมถนนเลย เสียงรบกวนค่อนข้างมาก ไปดูกันว่าจะรอดไหม กำลังหันหลังให้กับตัวรับสัญญาณอยู่ว่าเสียงจะยังอยู่ไหม เดี๋ยวไปลองดูอีกทีที่ระยะ ห้าสิบ เมตร ตอนนี้ไอก็อยู่ที่ระยะ ห้าสิบ เมตรแล้วนะคะ แต่ว่ากำลังหันหลังให้กับตัวรับสัญญาณอยู่ ตอนนี้ไอหันหน้ามาแล้วนะ ทุกคนเห็นไหม ระยะ ห้าสิบ เมตร ไปกันต่อ ไอยืนอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตร หันหน้าให้กับตัวรับสัญญาณอยู่ อยู่ในระนาบเดียวกันเลย ตอนนี้ไอก็ยืนอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ เมตร จะอยู่ในระนาบเดียวกันเลย ในกล้องน่าจะเห็นอยู่ โอเค กลับมาแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงชัดไหม แต่เหนื่อยมาก
และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นการ test ไมค์แบบธรรมดาแล้วก็คุณคิดผิดค่ะ เดี๋ยวเราไปดู test ไมค์มุมสูงกัน
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ test ไมค์มุมสูงไออยู่ชั้นหนึ่งเลย แต่ว่าตากล้องของเราเนี่ยอยู่ชั้นหก แล้วก็อยู่ค่อนข้างจะไกล ก็คือไออยู่ตรงนี้เนาะ ตากล้องของเราอยู่ตรงนู้น ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดไหม แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วว่าประสิทธิภาพของ Rode Wireless Micro ตัวนี้เอาอยู่ไหม เจอกันใหม่ครั้งหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรมาฝากกันอีก คอมเมนต์กันได้นะคะ อย่าลืมสั่งซื้อได้ Rode Wireless Micro ที่ Fuzion Far East ค่ะ บ๊ายบาย